ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดำเนินโครงการอนุรักษ์และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นจากภูมิปัญญาในตำบลบ้านด่านนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำน้ำพริกมะม่วงผักสาดขอแนะนำทีมวิทยากรนะคะ ที่จะแนะนำการทำมะม่วงผักสาดนะคะ เริ่มจากป้าทัศน์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากตำบลบ้านด่านผู้ใหญ่เพนค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ป้ายิ้มนะคะก็จะมาแนะนำการทำน้ำพริกมะม่วงผักสาดค่ะค่ะป้าทัศน์คะน้ำพริกมะม่วงผักสาดเนี่ยประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวัตถุดิบที่เราต้องใช้กับน้ำพริกนี้นะคะก็จะมีพริกหอมกระเทียมอันนี้เราต้องคั่วก่อนนะคะแล้วก็มีน้ำปลาปลาร้าแล้วก็ปลาย่างมะม่วงนะคะ
เป็นเพื่อสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะคะค่ะป้าทัศน์งั้นเรามาเริ่มวิธีการ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
ตำน้ำพริกมะม่วงผักสาดกันดีกว่าค่ะเชิญป้ายิ้มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากอะไรนะคะ
เริ่ม เริ่มจากพริกที่เราคั่วแล้วนะคะ
นี่นี่นี่ เออ
ค่ะพริกที่เราคั่วอันนี้เราคั่วพริกผสมกับ
จ้ะ หอมกระเทียมค่ะ
หอมกระเทียมค่ะนะคะพริกผสมเราก็โขลกไปนะคะ
อ่ะ
ทำไมเราต้องคั่วก่อนนะคะป้า
ก็ถ้าไม่คั่วมันจะไม่หอมค่ะมันมันจะกลิ่นมัน ฉุนไปอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้หอมถ้าเราคั่วแล้วมันจะได้หอม
เราเอามาหอมมันจะ จ้ะ
ค่ะ
ต่อไปใส่อะไรคะประทัดใส่มะม่วงเนาะพอ
ม่วงค่ะ ใส่มะม่วงค่ะ
ใส่มะม่วง
จ้ะ
ใส่เท่า
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
จ้ะ ก็ใส่ประมาณครึ่งเนื้อค่ะ
ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะมะม่วงนะคะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ตำ
จ้ะ
ค่ะ ตำแบบแบบละเอียดไหมคะก็คือคลุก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 
ก็ก็ตำให้ละเอียดหน่อยหนึ่งค่ะ
ก็ละเอียดละเอียดให้มันออกเปรี้ยว
ค่ะ
พอตำเริ่มเริ่มแหลกเนี่ยนะคะเราก็เริ่มใส่ปลาย่างไปเลยค่ะเราก็ใส่พอประมาณนะคะสักครึ่งก็ได้
กำลังเริ่ม
ปลาย่างเราใส่พอประมาณนะคะ
จ้ะ พอมาก็บ้าง
ปลาย่างนี่เราเรานำมาจากไหนคะปลาย่างเป็นปลาย่างของพื้นถิ่นเหรอคะหรือว่า
ก็นำ จากของพื้นถิ่นค่ะ
ค่ะอันนี้ ถ้ามีผู้สนใจปลาย่างนี่เราจะไปติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็มาติดต่อที่กลุ่มนี้ก็ได้นะคะกลุ่มอาหารบ้านขแมนี่ค่ะก็จะเป็นคุณทองทิพย์ค่ะเขาก็จะย่างปลาย่างเป็นค่ะ
อ๋อค่ะ
ช้อน
ต่อไปก็เป็นการเติมน้ำปลา
อ่าเติมน้ำปลาค่ะ
เติมน้ำปลาค่ะ
นะคะเพื่อได้รสชาติก็ใส่ตามพอประมาณเนาะใช่ไหมคะ
ปรุงรส อ่า เออสองช้อนพอแล้วเออ
ประมาณสองช้อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
น้ำปลาแล้วก็เติมน้ำปลาร้าไปด้วยก็พอประมาณเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
จ้ะ คนเออคนคนใช่
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ
อืม
ใส่ประมาณกี่ช้อน
แล้วก็เอาไอ้ที่ต้มสุกแล้วนั่นแหละเวลานั้นเราก็ต้มใส่ขวด
ใส่เยอะ
จะเยอะไหมคะ
เออพอแล้วค่ะ
รสชาติประมาณกี่ช้อนเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วนะคะอันนี้
สามสี่ช้อนเนาะ
สี่ห้าช้อนนี่แหละ
ก็คลุก คลุกคลุก
ตอนนี้โอ้ดูหน้าตาก็น่าชิมน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวขอลองชิมรสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อยมาก
จ้ะ
ชิมก่อนนะคะ
ยังไงยังไงเลิกมีได้เลย
อืมหอมจริงๆ อร่อยจริงๆนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ
โอเค
จะงานจะงานนะคะ อร่อยมากภาษาเขมรนะคะ
เสร็จแล้วแล้วผักสาดอยู่ที่ไหนอะครับ
ผักสาดอยู่ตรงนี้ค่ะ
น้ำพริกมะม่วงผักสาดค่ะ ไหนลองชิม ชิมนะคะ น้ำพริกมะม่วงผักสาดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่กลุ่มอาหารขแมตำบลบ้านด่านนะคะยังไงแวะมาชิมได้นะคะ